ขณะนี้ผมยืนอยู่ที่บริเวณริมคลองลาดพร้าว ซึ่งเราก็จะทราบกันนะครับว่าปัญหาของคลองในกรุงเทพมหานครนั่นก็คือน้ำเน่าแล้วก็ขยะนะครับ ขยะซึ่งในปัจจุบันก็ยังมีเยอะแยะมากมายอยู่ในคลองนะครับ ถามว่าปัจจุบันดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนไหม บอกได้เลยครับว่าดีขึ้นมาก แต่กรุงเทพมหานครควรจะดีและต้องดีที่สุดครับ เพราะฉะนั้นน้ำต้องสะอาด ขยะต้องไม่มี เดี๋ยวจะเป็นอย่างไรนะครับ ตามผมมาเลยครับ ผมจะพาไปดูครับว่าจริง ๆ แล้วสภาพปัจจุบันเป็นอย่างไรครับเชิญเลยครับ นี่นะครับเป็นสภาพจริงในปัจจุบันนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่ายังมีชาวบ้านเนี่ยนะครับ ทำอาชีพอยู่ นี่คืออีกหนึ่งอาชีพนะครับ ที่ชาวริมคลองชุมชนต่างๆนะครับ ที่ยังทำอยู่นั่นก็คือการหาปลานะครับ การหาปลามีการลงแหลงอะไรกันด้วยนะครับ มีการวางทุ่นด้วยนะครับ ในการหาปลาเป็นอีกหนึ่งอาชีพครับ ถ้าน้ำสวยขึ้นมาน้ำสะอาดขึ้นมา มีปลา มีสัตว์น้ำเยอะแยะมากมาย ชีวิตความเป็นอยู่อาชีพนี้ก็จะดีมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่เห็นไหมครับ ชีวิตคนกลุ่มนี้เป็นอะไรที่ผมบอกได้เลยว่า ผมสงสารนะครับ อยากจะให้เขาเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ท่านจะเห็นไหมครับว่าในลำคลองปัจจุบันขยะยังเยอะแยะมากมายครับ เพราะฉะนั้นปัญหาทั้งหมดเนี่ยควรจะได้รับการแก้ไขให้อย่างจริงจังนะครับ ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งครับว่าถ้าคนกรุงเทพมหานครช่วยกัน เราสามารถช่วยกันแก้ปัญหาตรงนี้ได้แน่นอนครับ เห็นไหมครับ ขยะยังล่องลอยเต็มไปหมดเลยครับ นี่ทันด้านด้านเป็นถุงเลยเห็นไหมครับนี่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  คนทุกคนนะครับ คนกรุงเทพมหานครนะครับ ต้องช่วยกันแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าใครจะทิ้งอะไรก็ทิ้งได้ เห็นไหมครับ ชีวิตความเป็นอยู่ของคนริมคลองนะครับ ก็ปัจจุบันนี้ต้องบอกได้เลยว่ามีบ้านที่น่าอยู่แล้วนะครับ ขาดอีกนิดนึงครับ วิวสวยแล้วครับ ด้านข้างถนนนะครับ เห็นไหมฮะ วิวริมคลองสวยแล้วครับ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ น้ำในคลองครับ น้ำในคลองต้องสะอาดนะครับ แล้วก็ไม่มีขยะ ไม่ส่งกลิ่นเหม็นด้วย
อยากอยู่ดีกินดีมีสุข อยากอยู่ดีกินดีมีสุข
กรุงเทพมหานครด้วย
ต้องเลือก Kritchai
ด้วยนโยบายสั้นๆนะครับ ใจพี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร
เบอร์ยี่สิบเก้าเป็นผู้ว่ากรุงเทพ
ไม่ว่าท่านจะเป็นคนกรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะครับ ผมยืนยันว่าถ้าผมได้รับเลือกเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครแล้ว
อยากอยู่ดีกินดีมีสุข
ผมจะ
อยากอยู่ดีกินดีมีสุข ต้องเลือก Kritchai เบอร์ยี่สิบเก้าเป็นผู้ว่ากรุงเทพ อยากอยู่ดีกินดีมีสุข
ด้วยนโยบาย ใกล้ใหม่ใหญ่
ต้องเลือก Kritchai เบอร์ยี่สิบเก้าเป็นผู้ว่ากรุงเทพ